ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนึ่งริมปิง สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสะอาดนะครับ วัดเขาแก้วนะครับ อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับองค์หลวงพ่อสะอาดนะครับ ประวัติท่านคร่าวๆที่ผม ทราบมานะครับ ก็คือท่านเป็น ศิษย์นะครับของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งหลวงพ่อกันก็เป็นศิษย์ ยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุมงคล ไม่ใช่ส่วนใหญ่ครับ ทั้งหมดเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนะครับ ก็จะมี หลายๆชิ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็ จะได้รับจากมือของหลวงพ่อสะอาดนะครับเกือบทุกชิ้นนะครับ เกือบทุกชิ้น แล้วก็ในหลายๆชิ้นก็คือหลวงพ่อสะอาดท่านเมตตาให้มานะครับ ให้มาฟรีๆ ก็จะมีบางชิ้นนะครับ ที่ว่าเช่าบูชามา ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า องค์หลวงพ่อสะอาดท่านเป็น พระสไตล์นักเลงนะครับ ค่อนข้างพูดจาโผงผางนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็ท่านจะใช้สรรพนามนะครับ ก็ ภาษาพ่อขุนนะครับ คือใช้มึงกูนะครับ เท่าที่ผมได้ไปเคยสัมผัสมานะครับสำหรับองค์หลวงพ่อสะอาดเนี่ย ผมเคยได้เข้ากราบท่าน หลายครั้งหลายหนด้วยกันนะครับ ทั้งตามงานพุทธาภิเษกต่างๆ แล้วก็ ที่กุฏิท่านนะครับ ที่วัดเขาแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ว่าวัตถุมงคล ของหลวงพ่อสะอาดมีอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะบอกก่อนนะครับว่า อะไรบ้างที่ท่านให้ผมมาฟรีๆนะครับ โดยไม่ได้เช่าซื้อมานะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับผมก็จะ จดรายละเอียดไว้นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อสะอาดจานและม้วนให้ที่วัดสระแก้วจังหวัดนครสวรรค์นะครับ คือผมเอาแผ่นตะกั่วเปล่าๆไปนะครับ ไปขอเมตตา ให้หลวงพ่อจานให้นะครับ ตอนท่านมาพุทธาภิเษก ที่วัดสระแก้วนะครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านก็ได้เมตตาจารและม้วนให้นะครับ อันนี้ก็คือฟรีนะครับ ไม่ได้เช่าบูชานะครับนี่1ชิ้น ส่วนชิ้นนี้ครับชิ้นนี้นี่ครับสิงไม้พยุงแกะนะครับ อันนี้เป็น วัตถุมงคลเองวัตถุมงคลที่ผมมีประสบการณ์นะครับ คือตอน หลวงพ่อสะอาดท่านให้ผมมาตอนท่านไปพุทธาภิเษก ที่วัดโพเงินนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ผมก็ได้รับแจกมาและตอนที่ได้รับแจกมาท่านก็ได้ อธิบายอุปเทศการใช้งานนะครับว่าถ้าโดนแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยให้เอามาอธิษฐานให้ระลึกถึงหลวงพ่ออู่ทองหลวงพ่อเทศหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนะครับเราให้เอามาแปะ ในส่วนที่เราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ อาการเจ็บปวดอะไรก็จะบรรเทาไปนะครับแรกๆผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ จนมีครั้งหนึ่งนะครับผมโดนตะขาบตัวเครื่องครับขนาดเท่าสักใหญ่กว่านิ้วโป้ผมนะครับขนาดเท่าไฟแช็กนะครับ ขนาดหลังของตะขาบกัดผมนะครับเข้าที่น่อง ผมก็ได้ ตอนนั้นก็ดึกแล้วผมก็นึกอะไรไม่ออกนะครับ จะกินยาก็คงไม่หายทันทีแล้วครับเพราะก่อนหน้านั้นผมเคยโดนกัดมาแล้ว1ครั้งนะครับก็ถึงกับขนาดเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ฉีดยาแก้ปวดนะครับก็ อาการก็ไม่บรรเทานะครับต้องรอ ประมาณ24ชั่วโมงครับวันก็กว่าอาการจะหาย แต่ที่ผมโดน ตะขาบกัดครั้งล่าสุดเนี่ยผมก็ได้เอาสิ่งตัวนี้มาอธิษฐานนะครับแล้วก็ นำมาแปะไว้ที่บาดแผลนะครับ ก็ปรากฏว่าอาการปวดก็บรรเทาครับบรรเทาไปมากเลยครับจนแทบไม่ปวดนะครับเช้ามาตื่นมาก็สามารถ ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับนี่คือประสบการณ์สิ่งที่ผมเจอนะครับนี่นะครับอันนี้ได้รับแจกมาจากมือครับเห็นไหมครับอีกด้านจะมีรอยแป้งเจิมนะครับ แต่อีกด้านจะไม่มีครับก็คือผมเอาแปะแล้วก็เลือดผมติดนะครับเดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสไปกราบหลวงพ่ออีกนะครับก็จะ ให้หลวงพ่อเอาแป้งเจิมมาเจิมให้นะครับ อันนี้ผมก็จะพกติดตัวไปไหนตลอดนะครับเผื่อว่า เราเจอใคร โดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับก็จะสามารถช่วยเหลือได้นะครับอันนี้หลวงพ่อก็ได้เมตตาให้มาฟรีๆนะครับ ส่วนต่อมานะครับอันนี้เป็นพระสิวลีนะครับ เป็นเนื้อ หลวงพ่อเขาบอกว่าเป็นเนื้อที่ รวมมวลสาร พิเศษชนิดต่างๆมากมายนะครับ เป็นมวลสารที่หายากนะครับอันนี้หลวงพ่อสะอาด ท่านก็ได้ให้ผมมาฟรีๆอีกเช่นกันนะครับนี่นะครับผมก็จะจดรายละเอียดไว้นะครับว่าไปรับมาเมื่อไหร่วันไหนนะครับส่วนใหญ่ผมจะชอบจดไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้จะโดนน้ำนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อสะอาดว่าเขาแก้วนะครับ ให้ที่วัดนะครับ4 ตุลา 63อันนี้เป็นพระศิวลีนะครับ ก็จะเด่นทางโชคลาภเมตตาค้าขายนะครับ อันนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันนะครับ อันนี้พี่ลิงนะครับ หลวงพ่อสะอาดท่านก็จะมี วิชาที่ขึ้นชื่อนะครับ ที่ศิษย์ต่างๆรับทราบกันอย่างดีนะครับ มีหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดมีดหมอ สิงห์เสือ หรือว่าพี่ลิงนะครับ พี่ลิงก็จัดเป็นเครื่องรางอันดับต้นๆนะครับ อันนี้ผมก็ไปบูชา มาจากหลวงพ่อสะอาดนะครับ ในราคา ตัวละ 500 บาทนะครับ คือผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อสะอาดเนี่ย จะไม่ค่อยมีราคาตายตัวนะครับ ถ้าไปเช่า ที่กุฏิของหลวงพ่อสะอาดนะครับ เพราะว่าท่านอายุค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ปีนี้ก็น่าจะอายุราวๆ87 นะครับ 87 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สำหรับพี่ลิงนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่เด่นทางด้านเมตตาค้าขายนะครับ สามารถบนบานศาลกล่าวได้นะครับ องค์หลวงพ่อสะอาดท่านบอกมานะครับ ว่าไปไหน ถ้าได้รับพี่ลิงมาเนี่ยให้ตั้งชื่อให้พี่ลิงนะครับ แล้วก็การเลี้ยงก็คล้ายๆกุมารนะครับ ก็คือ ไปไหนก็ให้บอกกล่าวนะครับ จะทำมาค้าขายก็ให้บอกกล่าว ถ้า หรือจะบนบานศาลกล่าวนะครับ ถ้าสำเร็จก็ให้กล้วย ให้น้ำเปล่า ให้น้ำแดงอย่างเงี้ยได้ครับ นี่นะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้นะครับ เขาจะมี ของที่ห้ามเอามาให้พี่ลิงนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นอะไร ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนกับอะไรอีกสักอย่างนะครับ ผมจำ ไม่ค่อยได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ไปเช่ามาจากกุฏิของหลวงพ่อสะอาดนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อนะครับ ผมเคยถามหลวงพ่อสะอาดนะครับ เวลาปลุกเสกลิงเนี่ยก็หลวงพ่อสะอาดใช้คาถาของหลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดบางงัวนะครับ ในการปลุกเสก นี่นะครับ เป็นลิง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกล้วยหรือเป็นอะไรนะครับ ที่จับ ต่อมานะครับอันนี้ก่อน เป็นตะกรุดนะครับ อันนี้หลวงพ่อก็ให้มานะครับ ตอนที่ผม ไปกราบท่านนะครับ ตอนที่ท่านให้มาท่านบอกว่าเป็นตะกรุดมหาสะท้อนนะครับ แต่จากที่ผมดูนะครับ น่าจะเป็นตะกรุดปั๊มนะครับ แล้วก็เอามาม้วนใส่หลอดธรรมดานะครับ แล้วหลวงพ่อก็ทำการปลุกเสกนะครับ ท่านก็ได้แจกให้มาฟรีๆอีกเช่นกันนะครับ ท่านบอกท่านลงมหาสะท้อนไว้นะครับ ซึ่งตำรามหาสะท้อนเนี่ย จากที่ได้ฟังจากหลวงพ่อสะอาดท่านเล่าให้ฟังนะครับ ท่านก็เรียนมาจาก โยมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นโยมพ่อท่านหรือยังไง ก็ได้รับสืบทอดมาจาก หลวงพ่อเทศวัดสระทะเล อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วิชาเนี้ย หลวงพ่อสะอาดเล่าให้ฟังว่าท่านได้ ถ่ายทอดนะครับให้หลวงพ่อสนมวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ จ.นครสวรรค์ซึ่งองค์หลวงพ่อสนมเนี่ย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ขององค์หลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วด้วยนะครับ จำได้ว่าหลวงพ่อสะอาดท่านบอกว่าวิชาเนี้ย มันจะมีอยู่3ท่อนนะครับคือ ไอ้ท่อนสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่จำเป็น คือเขาไม่ทำเรา ถึงเลือดออกตาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็คือท่านจะไม่ให้ท่องนะครับ คือใครที่ต้องการวัตถุมงคล ที่ ลงมหาสะท้อนไว้นะครับในยุคนี้นะครับผมแนะนำนะครับหลวงพ่อสะอาดนะครับวัดเขาแก้วกับหลวงพ่อสนมวัดพระปรางค์เหลืองนะครับที่มีมนต์นี้อยู่นะครับ ส่วนองค์อื่นผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นคาถามหาสะท้อนในสายหลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับ นี่นะครับชิ้นนี้หลวงพ่อสะอาดก็ให้ผมมานะครับ หลายชิ้นครับที่ท่านให้มาครับนี่ครับหลวงพ่ออู่ทองนะครับนี่ผมจะจดไว้นะครับหลวงพ่อสะอาดมอบให้ข่าวไปกราบที่วัดนะครับ อันนี้หลวงพ่อท่านก็บอกว่าลูกปืนมาเป็นห่าฝนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อย่าไปด่าแม่แล้วก็อย่าไปให้ไปแจกกล้วยเขานะครับ นี่นะครับอันนี้ท่านก็ให้มาฟรีๆนะครับ ค่อนข้างหลายชิ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับผมก็จะจดไว้เป็นพระเนื้อผงของท่านนะครับข้างหลังก็จะเจิมแป้งนะครับ ท่านก็เมตตาให้มาฟรีๆเหมือนกันนะครับ หลายชิ้นครับที่ท่านให้มาฟรีๆนี่นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อผงเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้อีกอย่างนะครับเดี๋ยวนะครับหลวงพ่ออู่ทองนะครับ ก็ วัตถุมงคลทุกชิ้นนะครับของหลวงพ่อสะอาด ก็จะมีท่านก็จะแนะนำว่าถ้าอธิษฐานเนี่ยให้อธิษฐานถึงหลวงพ่ออู่ทองหลวงพ่อเทศหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนะครับอันนี้ก็คือหลวงพ่ออู่ทอง ที่หลวงพ่อสะอาดท่านแนะนำนะครับให้อธิษฐานถึงนะครับ โดยท่านบอกกับผมว่า หลวงพ่ออู่ทองอ่ะท่านชอบช่วยคนนะครับชอบช่วยเหลือคนมีอะไรให้อธิษฐานถึงท่านนะครับ ถ้ามีรถก็ให้เอาไปเลี่ยมแขวนที่รถนะครับท่านบอกมีติดตัวไว้นะครับจะไม่ตายโหงนะครับสำหรับ วัตถุมงคลหลวงพ่ออู่ทองนะครับจะเด่นทางด้านป้องกันอันตรายนะครับนี่นะครับ ท่านก็เมตตาให้มาฟรีๆครับ นี่ก็เหมือนกันครับนี่ก็ฟรีครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เช่าครับอันนี้เป็นนาคปกนะครับ หลวงพ่อท่าน ให้มานะครับเดี๋ยวให้ดูให้ชมชัดครับ นี่ครับองค์เล็กหน่อยนะครับ นี่ครับอันนี้คือ ที่ผมจดไว้นะครับ หน้าปกหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้ว จ.นครสวรรค์นะครับมอบให้เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 63 นะครับโดยท่านบอกว่า ข้อห้ามนะครับห้ามด่าแม่และก็ห้ามแจกกล้วยนะครับ ท่านบอกมึงจะไปไหนก็ไปได้เลยครับ นี่ครับแล้วก็มีครุฑนะครับเป็นครุฑผมหาไม่เจอครับเป็นครุฑ เป็นเนื้อโลหะ เป็นพระหล่อนะครับ กลมๆผมหาไม่เจอไม่ทราบว่าอยู่ไหนนะครับอันนี้ ก็จะเป็น ก้นบุหรี่นะครับของหลวงพ่อสะอาดนี่ครับรายละเอียดผมก็เขียนไว้นะครับอันนี้ข่าวท่านมาเสกพระนะครับที่วัดสระแก้วผมก็เก็บมานะครับ นี่ อันนี้ผมไปเก็บมาจากกุฏิท่านนะครับ นี่นะครับก้นบุหรี่หลวงพ่อสะอาด13 กันยา 63นะครับ นี่ แล้วต่อมานะครับนี่เป็น rare item เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไปเช่ามานะครับ จากกุฏิหลวงพ่อสะอาดนะครับ โดยราคาก็ถ้าเปรียบเทียบกับเกจิที่สร้างมีดหมอในสมัยนี้ของหลวงพ่อสะอาดก็ถือว่า เรื่องราคานะครับแพงอันดับต้นๆนะครับ นี่นะครับ ในส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อสะอาดเนี่ยผมอยากแนะนำ พี่ๆที่รับชมรายการอยู่นะครับถ้าจะเช่ามาเพื่อเป็นพุทธพาณิชย์ในการซื้อขายเนี่ยอันนี้ผมไม่รับประกันนะครับว่าเช่ามาแล้วขายไปจะมีกำไรนะครับ แต่ถ้าเช่ามาใช้ใช้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อสะอาดท่านเป็นพระ ที่อาคมขลังนะครับเรียนมาจริงเสกได้จริงทำได้จริงนะครับเสกมีดก็คือเป็นมีดเลย เสกเสือเป็นเสือเสกสิงเป็นสิงเสกครุฑเป็นครุฑเสก ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ คือ ท่านจะเรียนมาตำรับตำรามาจาก หลายครูบาอาจารย์นะครับ คือ อะไรที่ท่านไม่ได้เรียนมานะครับท่านก็จะไม่เสกนะครับท่านจะบอกกูไม่ได้เรียนมา กูเสกไม่เป็นนะครับคือท่านก็จะพูดห้วนๆหน่อยนะครับ แล้วก็เคยได้ยิน ท่านพูดว่ามีดเนี่ย ต้อง คือท่านบอกท่านเสกตามตำราทุกอย่างสำหรับเล่มนี้ผมไปเช่ามาจากกุฏิท่านนะครับในราคา 3,500 บาทนะครับก็ไม่แพงนะครับบางคนผมเห็นไปเช่ามาก็ 5,000 ก็มี 4,500 ก็มีครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ใบเป็นทองเหลืองนะครับก็คือเป็นทองจังโก้นะครับที่ศิษย์ในสายหลวงพ่อสะอาด เรียกกันนะครับ ตอกเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับแล้วก็จะจานด้วยเครื่องนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้หลวงพ่อสะอาดท่านก็เมตตาจานสดๆให้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับจานปุ๊บ แล้วก็ที่ท้ายตะกรุดนะครับท่านที่ท้าย ด้ามมีดนะครับท่านก็จะตอกแล้วฝังตะกรุดไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมหาสะท้อนนะครับจะมีตะกรุดมหาสะท้อนด้วยมีดก็จะมีมหาสะท้อนครับแล้วท่านก็เมตตาถัก เชือกนะครับสำหรับมีดท่านเนี่ย คือสามารถใช้ได้จริงตามตำรานะครับตามอุปเทศทุกประการนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมเอามาถักสายสิญจน์เองต่างหากนะครับสายสิญจน์นี้ก็เป็นสายสิญจน์ ที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วนะครับ40กว่าพิธีนะครับเพราะผมชอบไปร่วมงานพุทธาภิเษกนะครับ ก็จะได้พบเห็นเกจิมากมายนะครับ แต่ที่ ผม ค่อนข้างเชื่อถือก็คือองค์หลวงพ่อสะอาดนี่แหละครับท่านเป็นพระที่ ทรงอาคมนะครับ คือ อายุท่านเยอะแล้วท่านก็จะพูดเสียงดังหน่อยแล้วก็หูท่านจะไม่ค่อยดีถ้าเรา พูดกับท่านก็คือต้องพูดให้เสียงดังๆหน่อยนะครับ นี่อันนี้เป็นมีดนะครับ คือสามารถใช้ได้จริงนะครับนี่อันนี้ก็คือเป็น นี่ครับการใช้มีดนะครับ เนี่ยอุปเทศการใช้มีดหมอของหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนะครับ จ.นครสวรรค์นะครับ ให้ตั้งนะโม3จบนะครับแล้วก็ขอบารมีหลวงพ่ออู่ทองหลวงพ่อเทศหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันหลวงพ่อสะอาดคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจะทำอะไรก็กล่าวไปนะครับ นี่นะครับ สำหรับมีดของในสายหลวงพ่อเดิมก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าจะเสกด้วยอาวุธ5ประการนะครับ ก็คือนี่นะครับ สักกสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณคทาวุธังนะครับก็เป็นคาถา ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยะมะนัสสะเนยยะนาวุธังนะครับ มีหลายอย่างครับที่ผมจำได้ก็จะมีคาถา ก็คือกระบองของท้าวเวสสุวรรณแล้วครับแล้วก็ผ้าแดงของอาราวกะยักษ์นะครับแล้วก็มีจักรนารายณ์ แล้วก็มีดวงตาพญายม แล้วก็มี วชิราวุธของพระอินทร์หรือยังไงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้คือในสายของหลวงพ่อเดิมนะครับจะเสกด้วยอาวุธ5แต่ถ้าเป็นสายของวัดประดู่ทรงธรรมจังหวัดอยุธยานี้รู้สึกว่าจะเสกด้วยอาวุธ10นะครับแต่ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่า ในปัจจุบันนี้มีเกจิท่านไหนที่ได้สำเร็จวิชานี้มานะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น มีดสาลิกานะครับเล่มเล็กที่ผมใช้ติดตัวอยู่นะครับนี่นะครับ อันนี้ ใบก็เป็นทองจังโก้นะครับส่วน เขาเรียกว่าแหน แหนนี่ก็จะเป็น เงินนะครับเป็นเงิน เป็นเงินแล้วก็มีจานนะครับ ผมก็เลี่ยมติดตัวไว้นะครับส่วนอีกเล่มไม่ใช่นะครับอีกเล่มเป็นของอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือเช่นกันนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อสะอาดนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากไปกราบองค์หลวงพ่อสะอาดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โรคโควิดระบาดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ทางวัดจะเปิดหรือยังนะครับแต่ถ้า ช่วงโควิดซาซาแล้วก็ ทางวัด เปิดให้เข้ากราบองค์หลวงพ่อแล้วผมแนะนำให้ไปนะครับถ้าไปก็ไปแต่ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงสักประมาณ 8-9 โมงเช้านะครับก็จะได้เจอท่านนะครับถ้าท่านไม่ติด กิจนิมนต์ไปพุทธาภิเษกที่ไหนนะครับ หรือว่าถ้าจะไปช่วงเย็นก็ให้ไปช่วงเย็นๆเลยนะครับช่วงสักประมาณ 5 โมงเย็น เป็นต้นไปนะครับก็จะมีโอกาสได้เจอท่านสูงนะครับ ในส่วนขององค์หลวงพ่อสะอาด ผมลืมบอกอีกอย่างนะครับสำหรับวิชามีดหมอเนี่ย ที่หลวงพ่อสะอาดท่านได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเนี่ย มีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งนะครับได้มา เขาเรียกว่าขอแลกเปลี่ยนวิชากับท่านนะครับก็คือหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับจังหวัดอยุธยานะครับที่ท่านเป็นเจ้าตำรับตะกรุดดอกไม้ทองนะครับ ท่านก็ มา เรียนวิชา การสร้างมีดหมอนะครับจากองค์หลวงพ่อสะอาดนะครับโดยได้แลกเปลี่ยนวิชากัน แล้วก็หลวงพ่อสะอาดท่านก็ได้เรียนวิชา ตะกรุดดอกไม้ทองนะครับจากองค์หลวงพ่อพูนมาเช่นกันนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อพูนท่านได้มรณภาพแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ตะกรุดดอกไม้ทองนะครับที่ทำตามตำราหลวงพ่อพูนนะครับก็สามารถมาเช่าบูชาได้ที่ กุฏิขององค์หลวงพ่อสะอาดนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าท่านจะทำไว้บ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในกุฏิหลวงพ่อสะอาดเนี่ยจะไม่มีตู้วัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคล ทุกอย่างทุกชิ้นที่ผมอธิบายไปเนี่ยท่านก็จะวางไว้ในจุดต่างๆนะครับ จะวางไว้ตามซอกนู้นซอกนี้ครับบางทีท่านต้องไปหาก่อนนะครับบางทีหาไม่เจอก็ไม่ได้เช่าบูชานะครับ คือวันนี้เราไปถามราคาไว้เนี่ยก็จะ ราคานี้พอไปอีกวันนึงหรือไปรอบหน้าเนี่ยราคาอาจจะไม่เท่าเดิมครับเพราะหลวงพ่อท่านก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้นะครับท่านก็จะบอกไปนะครับ แต่ผม ขอยืนยันนะครับว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงมากนะครับถ้าเข้าหาท่านก็เข้าให้ถูกจุดนะครับพูดกับท่านก็พยายามพูดให้เสียงดังฟังชัดหน่อยนะครับ ถ้าถูกใจครับหลวงพ่อท่านก็แจกครับ คือ วัตถุมงคลของท่านไม่ต้องจอง ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้อง มีเซียนมาสร้าง มีนักสร้างมาสร้างนะครับ วัตถุมงคลของท่านส่วนใหญ่จะสร้างเองนะครับ จะผ่านมือ ของท่านทั้งหมดนะครับ ใครที่อยากได้ของดีนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยเป็นของดีจริงๆนะครับ สามารถเอาไว้ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นสิงห์ เป็นหนุมาน เป็นเสือ หรือเป็นตะกรุดต่างๆนะครับ ที่ทำได้ถูกต้องตามตำรานะครับ ผมแนะนำหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนะครับ สามารถไปกราบองค์ท่านได้นะครับ แล้วก็ไปเช่าบูชาจากท่านได้นะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอกราบลา ท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ